หวัดดีครับมื้อนี้วันพฤหัสบดีที่1พฤษภาคมนะครับ2568นะครับวันแรงงานครับมื้อนี้งัวหลายหลายครับผมได้คลิปหนึ่งแล้ว ต่อไปเป็นคลิปที่2นะครับ มาเดี๋ยวพ่อเบิ่งคลิปที่2ต่อไป โอ้ยยายดอนยายแก้วคือได้มองนั่งดีเดี๋ยวนี้ ไว้ระวังงัวเหยียบด้วยมันขึ้นรถนี่ งัวเก่าวะ คนกะเก่า ว่ายายดอนกับบ่มี คนขายผู้เก่างัวโตเก่า นายเต้ งัวโตเก่าอยู่บ่ อ๋ออันเก่าทั้งหมดบ่อยู่นี่ มาทางพี่ก่อนสั่นนะ เพิ่นบ่อยากออกเพิ่นว่าของเก่าว่าซั่น ยายแก้วยายดอน ใช่แล้วมีแต่ของเก่าทั้งหมดบ่อยู่นี่
ของเก่าทั้งหมด
อยู่เฮือนเก่าหรือไม่
มันโง่เก้า
อยู่เฮือนก็ได้
อยู่เฮือนก็โง่ไม่ได้อยู่เฮือน
ผู้อยู่เฮือนไหม เก่าหรือไม่ผู้อยู่เฮือน
มันเก้าอยู่ก็มันนี่
โอ้เก่าอยู่ <laughs> แม่ยายเป้า หวัดดีครับ ยายจุน สูงบักเจิ้นเทินนี่นะ เอาบ่แม่
เจ้าท่านก็ท้ายรถ13,500ท้ายไปซื้อแต่ว่าเขาขายของเขาอีกแล้ว
<laughs> เอายายจุน
ท้ายรถพ่อท้ายเลยผมจะขาย13,500ท้ายเลยผมท้ายผมเลยครับ
บักใหญ่นี่นะ
ครับผม
เอาตัวใหญ่นี่นะ
แล้วเพิ่นว่าผมมีซี่ไทยนวลหรอกมันคือกันอยู่
เอาแม่ใหญ่นี่บ่
ครับครับครับ
เพิ่นได้ลูกเราไปแล้วนี่
ลงคลิปนะป้า
แม่สาว
บอกป้าลงคลิป ลงบ่ให้ผมลงบ่ ลงว่าหมื่นกว่าบาทเนาะ
เอา
ผมของผมไม่ว่าของผมพูดเลย
โอ้
เข้าไปออกที่ไผ่ล้านได้ปะ
บ่แม่นเนาะ
ของอีลุงเพิ่นพุ่น
โอ้ ใส่ยายจุน
พุ่นทุกเก้าเหล่าสมทายมือนั่นแหละ
ตัวนี้
ทายอีกรอดทายอีกรอดทายอีกเก้า
ใส่เดี๋ยวนี้
นี่ละสามตัวนี่ละครับ
โอ้ เท่าใดแม่นี่
แม่ละหมื่นกว่าบาทพอ
โอ้แม่สาว
ครับผม
ปีกว่า สูงประมาณเมตร30บวก
ครับผม
หมื่นเท่าใดครับ
13,500ครับ
โอ้อันนี้13,500แม่สาวเด้อปีกว่า13,000มีตำนี้เนาะ
ครับผมมีครับ
ตัวนี้บ่
แม่ครับ